สวัสดีครับทุกคน โอ้โห วันนี้มีความสุขมากเลยครับ ในการมาทำ YouTube ช่องของเรานะครับ หวยออกด้วยนะฮะบรูโน่ให้ลอตเตอรี่เอาไว้คุณได้ซื้อหรือเปล่าครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงมีความสุขไม่ต่างจากผมนะครับ การเอาชนะ เพื่อนบ้าน บ้านใกล้เรือนเคียงอย่างแมนซิตี้ได้เนี่ยมันทำให้เราหลุดโลก อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ลึกๆอ่ะผมว่าแฟนลิเวอร์พูลอ่ะก็อยากเห็นแมนซิตี้แพ้อีก แต่เขาอาจจะทำใจไม่ได้ในการตามเชียร์แมนยูไนเต็ดเท่านั้นเองนะครับค่ำคืนนี้ครับผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบแยกเหมือนเดิมนะครับไออารมณ์สะใจที่ปราบเป๊ป กวาร์ดิโอล่าได้โอ้โห2 นาที Fergie time นะแล้วก็มีช่วงครึ่งเวลาหลังที่ครองบอลนานๆเนี่ย มันก็ happy นะครับแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยนี่คือการกลับมายิ่งใหญ่เราจะกำลังลุ้นแชมเปี้ยนส์ลีก top four หรือว่าจะกลับไป ลุ้นแชมป์เลยหรือเปล่าเนี่ย เรากลับมายืนอยู่ความเป็นจริงกันนิดนึงนะครับแม้ว่าเดวิดเบคแฮมนะฮะ จะโพสต์ใน story ส่วนตัวนะครับบอกว่าเฮ้ยนี่มันเป็นการรีวิวอีกครั้งหนึ่งเลยนะการซ่อมแมนแต่ครั้งใหญ่ นะครับแล้วก็ห้อยท้ายว่าสีเสื้อสีแดงตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่อยากใส่มันจริงๆคนก็ตกใจเบคแฮมด่าใครเบคแฮมด่าใครซึ่งวันนี้ครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมอ่ะรอผมเรื่องนี้อยู่ก็คือทำไมมาคัส RASHFORD และอเลฮานโด การ์นาโชถึงหลุดจากทีมหลุดในที่นี้คือไม่ใช่ไปเป็นสำรองนะครับถ้าหากว่าสำรองเนี่ยมันคือการ rotation ใช่ไหมครับแต่โดนหั่นชื่อก่อนที่จะไปเอติฮัดสเตเดียมเลยนะครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้นะครับเรื่องไอ้11รายชื่อตัวจริงหลุดเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่า ไม่เพียงเท่านั้นครับผมเคยบอกคุณผู้ชมไปแล้วนะครับว่ารูเบน อโมริมเนี่ยแกดุมากนะครับผมใช้คำว่า
We have a
แกเป็นหัวหน้าที่โหดเลย
difficult moment against Nottingham.
เห็นยิ้มแบบนี้นะครับ
I felt in the stand we were so disappointed
ขนาด อามัดเดียโลยิงขนาดนี้เขายังบอกว่าอย่าเพิ่งไปชม
because they want to believe in this new.
เด็กมันเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรติดตามได้ทั้งหมดในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับไหนๆเราเป็นผู้ชนะในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับแล้วก็อีก9วันเท่านั้นจะเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสกันแล้วครับปีละครั้งผมจัดมาให้คุณผู้ชมครับนั่นก็คือเสื้อสเวตเตอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับนี่คือตัวที่เคยปล่อยไปแล้วเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วครับมันผลิตปีละครั้งเท่านั้นเป็นเสื้อกันหนาวโอ้โหเพิ่งไป H&M แล้วก็ Uniqlo โอ้โหคนไทยเข้าไปซื้อกันกระหน่ำมากเลยครับว่าปลายปีนะครับตอนนี้คือพวก เขาใหญ่เชียงใหม่น่าน แม่ฮ่องสอนเนี่ยอากาศเย็นมากจังหวัดเลยแบบนี้นะครับหรือแม้กระทั่งคนที่กำลังจะเดินทางไปต่างประเทศไปฮ่องกงไปญี่ปุ่นหรือไปยุโรปเนี่ยโอ้โหตอนนี้ซื้อ เสื้อที่เขาเรียกเป็น jumper เยอะมากเลยครับนี่คือ เสื้อฉลองคริสต์มาสของแมนยูไนเต็ดครับเป็นเสื้อกันหนาวเป็นสเวตเตอร์นะครับแล้วก็เอารูปโลโก้ของหน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดพร้อม3ตำนานใส่หมวกคริสต์มาสมีหิมะตกอยู่ตรงนี้นะครับเป็นตัวที่หายากมากเลยครับเพราะว่าอย่างที่บอกเขาผลิตปีละครั้งเท่านั้นนะใครที่อยากได้นะครับจัดกันเข้ามาได้เลยครับเป็นไซส์ยุโรปนะครับเสื้อกันหนาวจริงๆแพงนะฮะตัวนี้จริงๆที่ได้มาปีก่อนนะ จำได้ว่าต้นทุนนี่คือเกือบ 3,900 เลยนะครับแต่ว่าปีนี้มันลดลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเหลือเพียงปล่อยได้นะ 2,999 บาทเสื้อสเวตเตอร์นะครับเสื้อที่กันหนาวแบบนี้จากประเทศอังกฤษนะฮะก็ผ้าหนาใส่15 องศาเนี่ยอยู่เลยแต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็ต้องมีแจ็คเก็ตสวมนะถ้าต่ำเป็นเลขตัวเดียวนี่ไงก็ต้องมีแจ็คเก็ตนะเดี๋ยวไม่สบายนะฮะใครอยากได้นะครับจัดไปเลยครับจาก MEGASTORE Old Trafford นะครับเป็นไซส์ยุโรปได้ S มาทั้งหมด3ตัวครับ M กับ L อย่างละ7 XL 5 และ 2XL อีก5นะครับเป็นตัวที่หายากสุดๆเลยนะครับนำเข้าจาก ประเทศอังกฤษ UK นะครับเอาให้ดูฮะเป็นไซส์ยุโรปนะครับก็ จริงๆเสื้อกันหนาวอย่าไปใส่ใหญ่มากนะครับจริงๆเพราะว่าควรจะใส่ให้มันแบบพอดีพอดีนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะกันหนาวไม่ค่อยได้นะครับโดยเฉพาะคนที่ไป ประเทศที่ องศาเหลือแบบ8หรือว่า7เลของศาตัวเดียวนะจัดไปนะฮะนี่จาก UK ประเทศอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างสวยนะฮะนี่ฮะเป็นหน้า สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดมี3ตำนาน ทางฝั่งของเดนิสลอจอร์จเบสแล้วก็เซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน 2,999 บาทแล้วมีล็อตเดียวนะครับเพราะว่าหลังจากนี้มัน pre-order ไม่ทันคริสต์มาสเหลือ9วันจะเข้าสู่เทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่แล้วครับ เรื่องราวทั้งหมดค่ำคืนนี้ครับผมจะไปเริ่มต้นจากข่าวลือที่มันหลุดออกมาจากแคมป์ก่อนบอลเตะ 20 ชั่วโมงนะครับก่อน 1 วันเต็มๆนะครับคือประมาณวันเสาร์ตามเวลาประเทศไทยสักเช้าๆได้นะครับมันมีกระแสหลุดออกมาบอกว่ามาคัส RASHFORD จะหลุดจากทีมนะครับซึ่งตอนแรกผมก็ฟังหูไว้หูนะครับว่าอุ้ยทำไม มันรู้เร็วจังนะบอลมันเตะคู่วันอาทิตย์ รองสุดท้ายเพราะว่าเมื่อคืนนี้มันมีเกมดึกกว่าก็คือเชลซีเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เซากับสเปอร์ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสมันมาเร็วเกินไป ผมยอมรับตามตรงว่าผมไม่ได้เชื่อนะครับว่า RASHFORD จะหลุดจริงๆนะครับสักพักหนึ่งเนี่ยประมาณสักบ่ายๆเย็นๆเนี่ยก่อนจะเริ่มต้นคู่แรกวันนั้นพรีเมียร์ลีกไม่มีเตะเป็นบอลไทย ที่ เราเจอกับมาเลเซียมันก็มีกระแสแรงมาอีกว่ามีโอกาสว่า RASHFORD เนี่ยหลุดทีมแน่หลุดทีมนี้ที่นี่คือไม่ได้เดินทางไปที่เอติฮัดเลยนะครับก็คือไม่ได้เป็นแม้กระทั่งตัวสำรองนะครับสุดท้ายครับมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับตอนแรกเราก็แบบเอาโอเคมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยนะครับจริงๆการทำของอามูริมเนี่ยมันก็คล้ายกับวันที่เอริกเทนฮากเข้ามาคุมฤดูกาลแรก นัดเจอลิเวอร์พูลที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วเขาตัดสินใจ drop ทั้งคริสเตียโนโรนัลโดแม็กไกวร์ลุคชอแล้ววันนั้นกลับมาชนะได้ scene เนี่ยอารมณ์ประมาณเดียวกันเลยกับอโมริมเมื่อคืนเนี่ยนะครับแต่ว่าที่ช็อกไปกว่านั้นก็คือพอประกาศ11รายชื่อตัวจริงออกมาเนี่ยเฮ้ยมันไม่มีอเลฮันโดการ์นาโชด้วยนะครับอันนี้ก็คือไม่รู้เลยไม่มีระแคะระคายแม้แต่นิดเดียวเนี่ย RASHFORD เนี่ยผมยังได้ยินมา2รอบแต่ตัวเองดันไม่เชื่อไงสุดท้ายครับคือไม่มีรายชื่อทั้งคู่นะครับคือแบบโหดมากนะครับและนักข่าวแน่นอนครับต้องถามก่อนที่แมตช์จะเริ่มต้นขึ้นนะอาโมริมก็ตอบแบบเชือดเฉือนสุดๆอย่างที่ผมบอกครับเราไปเห็นสไตล์เขามากับตาแล้วครับเขาดุมากครับเขาโหดคืออารมณ์เด็ก39ปีอ่ะ แบบฉันเองก็ยังวัยรุ่นอยู่แล้วฉันเองก็เป็นผู้ใหญ่กว่าแกแล้วอ่ะ ถ้าฉันไม่เอาให้แกตายอ่ะฉันตายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเขาคุมชะตากรรมเหมือนที่ผมบอกอ่ะตะโกนจิกบรูโน่อยู่ทำงี้เนี่ยทำงี้เนี่ยที่ผมไปเห็นในทริปสานฝันผมรู้เลยว่าโอ้โหผู้จัดการทีมวันนี้หายห่วงเลยเรื่องเอาห้องแต่งตัวอยู่ไม่อยู่นะครับคือเอาตัดออกไปเลยแล้วอโมริมก็บอกว่าก็ ผมก็ประเมินอะไรหลายๆอย่าง
Two late goals that changed the way they see the team.
ผม ส่งคนที่ควรจะส่งลงสนาม
I saw since the first minute one team
ผมดูแม้กระทั่งวิธีการแต่ง ตัวของเขา
that believed they could win. Really focus on the
ความมุ่งมั่นในสนามการวางตัว
strategy, and we did our job.
นอกสนาม หลังจากนั้น ผมค่อยมาประเมินว่าใครเหมาะสมในการ
I think the lads, the mentality of
เป็น11ราย ชื่อออกสตาร์ทมากกว่ากันนะครับก็เป็นการชัดเจนว่าตัดเรื่องของ
the guys made the difference.
วินัยเพราะ
The focus and desire,
ว่าถ้ามันเป็นเรื่อง rotation หรือ ร่างกายไม่พร้อมเนี่ย
character, the intensity behind it all, that goes every single moment.
เป็นสำรองไปแล้วแต่อันนี้ คือ วันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยยังเห็น
Was this performance today the epitome of never giving up?
ซ้อมอยู่ที่แคนนิงตันเลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คือตัดเรื่องของ
For me, it's really clear.
ปัญหาออก
We
ไปนะครับ
a little bit the pressure time.
ทีนี้ก็วางเมสันเมาส์ เล่นกับ
I think the way they believe it is I'm really happy for my players.
อามัดเดียโล แล้ว ก็ให้บรูโน่ถอยมาเล่นกับอูกาเต้ นาทีนั้นนะผมยังคิดในใจว่าถ้าบอลแพ้ผมก็พร้อม support
You have wonderful turnaround performances, Spurs away.
คือผู้ จัดการทีมมันก็ต้องกล้าทำอะไรบางอย่างนะไม่งั้น
How much energy are you taking today into that game?
เนี่ย มันก็จะได้ ผลลัพธ์เดิมๆนะครับกลายเป็น
It's so much better to prepare the game, but we need
ว่าแมนยูไนเต็ดก็สู้กับแมนซิตี้ได้อย่าง ยอดเยี่ยมนะ ครับคือ
maintain the level of the focus,
เมื่อคืนนี้เป๊ปแอบมาเล่นหลัง 3 นะครับแม้ว่าระบบมันจะขึ้นมาเป็นหลัง4พรีเมียร์ลีกประกาศหลัง3นูเนสเขาขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่ว่าเขาจัดตัวเนี่ยมันเต็มทัพมากเลยนะครับมีโดกูโฟเดนเควินเดอร์บอยแบร์นาโดซินวาอิลไคกูโดกันแล้วก็เออร์ลิงฮาแลนด์นะครับแต่ว่าทั้ง2ทีมอยู่ในช่วงไม่มั่นใจทั้งคู่ถูกไหมฮะเขาโจมตีลูกกลางอากาศเยอะมากเปลี่ยนเตะมุมเปลี่ยนจุดโยนบอมด้านข้างซ้ายขวาพอเขามองว่าแมนยูคงมีปัญหาเรื่องลูกกลางอากาศเขาเสียเยอะตั้งแต่อโมริมเข้ามาก็คือลูกนี้ยังแก้ไม่ได้ง่ายๆนะแต่ว่าเมื่อคืนเซนเตอร์แบ็กคือแม็กไกวและเดอริกมันตัวสูงไง
feeling that this.
นะครับแต่สุดท้ายเราก็โดนขึ้นนำจนได้จาก ยอสโกกวาดิโอที่แบบดาโลยืนประกบอะไรก็ไม่รู้นะครับว่ายังมีช่องโหว่ให้เจาะอยู่นะครับซึ่งครึ่งแรกอ่ะมันก็ครองบอลน้อยครับสำหรับเรานะครับและแมนซิตี้เล่นดีนะครับแต่พอครึ่งเวลาหลังเนี่ยโอ้โหเราก็ปรับทัพมาได้ดีขึ้นนะครับไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยนะครับเพราะว่าเมสันเมาส์อ่ะเมสันเมาส์มีอาการบาดเจ็บตั้งแต่นาที11นะครับซึ่งก็เป็นภาพที่บาดใจว่าแบบ ไม่รู้จะโทษเมาหรือโทษเบอร์7ดีวะมันอาถรรพ์เหลือเกิน ในใจคิดในใจเห็นลงไปแล้วทำท่าจะร้องไห้นะเหมือนเจ็บขึ้นมาแล้วบรูโน่ลิซันโดต้องไปปลอบแล้วแบบ ว่าไม่รอดว่ะต้องขายอ่ะนะครับแต่ว่าอาโมริมก็อย่างที่เคยรายงานว่าเขาชื่นชอบเมสันเมาส์จริงๆนะครับเขาบอกว่าไม่ได้เจ็บอะไรหนักนะ เมสันเมาส์เนี่ย เหมือนพยายามจะขยับแล้วเหมือน ผิดจังหวะ พอรู้สึกแปลกๆก็เลย stretch ภาษาอังกฤษ stretch คือการยืดเส้นนะครับเวลาเรายืดเส้นที่เราเรียกเรา stretching ยืดมาแล้วรู้สึกแป๊ดๆขึ้นมานะครับก็เลยต้องถอดออกมานะครับเรียกได้ว่าเขาโชคร้ายดีกว่านะครับแต่ว่า ผมยังคงรอเขาอยู่เขาเหมาะกับสไตล์การเล่นของเรามากเขาเป็นคนที่มี character ใน นอกสนามที่ผมต้องการผมเคยทำคลิปคลิปหนึ่งว่าอาโมริมชอบเมสันเมาส์ยังคงยืนยันว่าเป็นแบบนั้นเขาไม่ทิ้งเมาส์นะฮะซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดีของนักเตะนะครับทีนี้พอขึ้นเวลาหลังไม่เปลี่ยนตัวเพราะว่าไม่เปลี่ยนเร็วปกติอาโมริมจะชอบเปลี่ยนตัวเร็วใช่ไหมครับแต่นี่เขาถือว่าเขาเอาคอบบี้เมนูลงมาแล้วทั้งเกมมันก็โอเคเมนูเล่นกับอูกาเต้แล้วให้บรูโน่ไปเล่นตัวบนนะครับก็ไม่ได้แย่ซึ่งครึ่งหลังเนี่ยครองบอลได้นานขึ้น สไตล์อาโมริมเลยคือไม่เสียบอลง่ายๆใช้เวลากับบอลเยอะๆแล้วก็จะได้มีความรู้สึกว่าเราเหนือกว่าคู่แข่งและซิตี้แผ่วลงนะครับเขา ไม่ได้กดดันเราที่เราเหมือนปกติเราดูซิตี้อ่ะเราจะรู้สึกโอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องเดี๋ยวก็บุกเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็เป็นพายุแต่อันนี้ เออร์ลิงฮาแลนด์ยังลงไปช่วยเกมรับเตะทิ้งเลยไหมฮะเขาก็กังวลพอสมควรนะครับและสุดท้ายเราก็มาตีเสมอได้แต่ว่าช่วงนาที80กว่าเนี่ยดูทรงแล้วมันก็ไม่ค่อยมีวี่แววนะครับตอนถอดฮอยลุนออกเนี่ยผมยังแบบ ถอดฮอยลุนออกซึ่งฮอตสุดตอนนี้ใครจะยิงวะเนี่ย นะครับแต่สุดท้ายความผิดพลาดของแมนซิตี้เหมือนนัดเฟยนูร์ด จ่ายบอลพลาดโดนเราฉก แล้วก็เป็นที่มาของจุดโทษนะครับบรูโน่ตีเสมอก็น่าจะจบที่ 1-1 แล้วแต่ลูก2เนี่ยต้องชมทั้งคนวางบอลและคนออกบอลยาวก็คือลิซันโดกับอามัดเนี่ยนะครับนัดนี้โดนจับออฟไซด์ทั้งเกมเพราะซิตี้ยืนสูง high line เขาอาจจะเมื่อเงื้องาแล้วก็ล้ำหน้าซึ่ง ให้คิดซะว่าเหมือนฟิลิปโปอินซากิให้มาล้ำหน้าสัก5ลูกแล้วหลุดลูกนึงเหมือนในลูกเนี้ย แล้วได้ประตูเนี่ยโอเคคุ้ม นะครับเพราะว่าลูกนี้คือกองหลังซิตี้ก็เหม่อด้วยครับเขาแฮงเป๊ปโกเดียล่านี่คืออย่างนี้ sad มากแจ็คกี้โลกิลิชแบบ sad มากแบบจะชนะอยู่แล้วนูเดสเอ้ยคงคือล้างพลาดคือในหัวของนักเตะเรือใบมันพังหมดลูกเนี้ยตอนแรกไออามัดดิโลออกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้ากองหลังทั้งแผงของซิตี้ดันขึ้นมาคืออามัดล้ำหน้านะครับพอออกตัวไปเสร็จอามัดมันนึกได้มันดึงตัวกลับมาก่อนอ้าวกองหลังแมนซิตี้ แม่งไม่ขึ้นเว้ยเขาก็เลยสอดตัวไปลิซันโดเปิดปาดพอดีโอ้โหแต่ต้องชมว่าลูกยิง 2-1 อามัดยิงยากนะครับมันแทบจะสุดเท้าแล้วแล้วเขาเป็นคนไม่ได้ตัวสูง วงสวิงในการง้าเขายากโอ้โหแต่ว่าหักข้อได้ยิงได้นะครับไม่ได้ต่างอะไรจาก วันที่เขาเป็นฮีโร่ในการยิงลิเวอร์พูล 4-3 เลยนะครับก็ทำให้เราเอาชนะแมนซิตี้ไปได้2-1นะครับแล้วเกมเนี้ย รายละเอียดของ อโมริมเนี่ยมีหลายช็อตนะอย่างเช่น เขาแก้เกมที่เคยเอาอามัดตัวบนและเอาอันโทนี่เท้าซ้ายด้วยกันเล่นทางขวาแกะกันไปแกะกันมามีได้ผลอีกแล้วอันโทนี่ลงมาก็ถือว่าช่วยกันกับไอ อามัดได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็เรื่องของโอนาน่าครับเมื่อคืนใครสังเกตบ้าง จากที่ตอนแรกนะ นัด 2 นัด เขาผิดพลาดมาใช่ไหมนัดเนี่ยชัดเจนเลยคือพอโอนาน่าได้บอลเพื่อนรีบทางเลย เหมือนที่เขาให้สัมภาษณ์ว่าจะไม่โทษคนใดคนหนึ่ง คนโกจะเปิดบอลเราสั่งการ เราก็ต้องช่วยเขาด้วยก็คือ เอาตัวหนีออกจากตัวที่มันประกบคือถ้าโอนาน่ามันได้บอลแล้วเพื่อนมันไม่วิ่งแล้วมันจะจ่ายใคร แล้วมันก็เลยกลายเป็นเล่นเสียงแล้วก็โดนฉกพอวันนี้โอนาน่าได้บอลมาซาอุยไอ้ลิซันโดรีทางเลยเพื่อจะได้มี choice ให้เขาจ่าย ซึ่งถ้าบางช็อตโดนแมนซิตี้บีบ อาโมริมสั่งให้โอนาน่าโยนเลยครับ และเมื่อคืนโอนาน่าเตะบอลเสียหลายครั้งมากโยนข้ามหัวมาซาอุยแต่นึกออกว่ามันเป็นเกมใหญ่ก็คงจะต้องให้เขาเสี่ยงน้อยลงบอกไม่ต้องไปทำให้ตัวเองโดนด่าบางช็อตไม่ได้ก็เตะไปเสียไปเสียแค่ลูกทุ่มดีกว่าเตะไปติดเมื่อคืนก็ถือว่าแก้ตรงนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วการเอาแฮร์รี่แม็กไกวร์ <coughs> ยืนเป็นเซนเตอร์ตัวกลางสบายแม็กไกวร์เล่น3เซนเตอร์หูเขาเลยครับเขาขึ้นโมงค่อมชนฮาแลนด์นี่คือ ยอดเยี่ยมมากนะครับแม็กไกวร์เมื่อคืนเป็นเกมที่แบบผมชอบหัวใจนะไอ้นี่เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้คนตั้งแต่สมัยโดนด่าในรัฐสภาของกาหน้าเลยใช่ป่ะมันคือลงสุดแต่ว่าสามารถขึ้นมาได้เนี่ยจิตใจเขาดีมากๆนะครับทีนี้เรามาดูประเด็นเรื่องนอกสนามครับก็คือการ drop มาคัตแรชฟอร์ดครับคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกครับก็คือรู้ก่อน 20 ชั่วโมงข่าวมันหลุดออกมาได้ยังไงนะเรื่องแรชฟอร์ดเนี่ยเราก็คงต้องยอมรับตามตรงว่าอโมริมเห็นเหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับแต่แค่เอริกเทนฮากเนี่ยครับทำไมเขาถึงไม่จัดการกับปัญหานี้ทั้งที่ทุกคนก็รู้เหมือนกันบอกว่าแรชฟอร์ดมัน toxic ต่อจากบ็อกบาร์ต่อจากเจสันก็มันนี่แหละ ผมไม่เคยเข้าข้างแรชฟอร์ดเลยนะถ้าคุณผู้ชมดูผมมาโดยตลอดผมจะบอกว่า30 ประตูอ่ะ เขา top form และมันเป็นช่วงที่เทนฮากอ่ะเล่นบอลฉาบฉวยได้บอลบรูโน่ปาดปุ๊บวิ่งไปยิง แต่เรื่องนอกสนามผมเป็นนักฟุตบอลที่ผมไม่เคย support เลยดีกว่า นะครับเพราะว่า ทำตัวเองทั้งนั้นทั้งเรื่องทำเป็นซึมเศร้าอารมณ์ไม่ดี ไม่แจกลายเซ็นแฟนบอลคือเขาไม่มีเพื่อนอ่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คนคนนี้ล้มเนี่ย คนหาคนหนุนหลังเขายากเพราะเขาไม่เคยสร้างมิตรภาพเลยต้องพูดแบบนั้นนะเขาไม่เอาแฟนบอลเซตเฟิร์ดเอ็นมันยังไม่เอาเลยมันก็จะเอาอะไรมันเคยเดินไปปรบมืออย่างงี้ไหมเต็มที่หลังเกมเดินปึ้งปึ้งปึ้งแล้วมันก็เข้าอุโมงค์นะเพราะฉะนั้นในการโดนถอดเนี่ยมีแต่คนเห็นด้วยแกรี่เดวิลยังบอกเลยบอกเอริกเซนฮากเนี่ยผม hail ภาษาอังกฤษ hail คือผมยกย่องเลย คือเขาใช้คำว่าอะไรเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะแกรี่เนวิลบอกใช้คำดีมากคือถอดมันไปอ่ะเหมาะสมที่สุดแล้วดูก็รู้ว่าเขาไม่มีความมุ่งมั่น
Really clear. He's mentioned engaging with teammates.
ที่จะ
He's mentioned standards.
เล่น นะ ครับ แล้วก็
He's given us clues,
แรชฟอร์ดทำให้เห็น หลายต่อหลาย
as to what's happened in the last few days.
ครั้ง ว่าตัวเขาเอง เนี่ย
Fullbacks have gone past him
มัน ไม่มีความ
and keep their place in the team.
มุมานะ
No more.
นะครับเดี๋ยวก่อน
You must feel sorry for them though a little bit.
นะ แล้วก็เรื่องของ
Maybe for Rashford, home ground player.
อเลฮันโดกานาโช
I want Marcus Rashford and Garnacho to come back strong, but take the message that they've been given this morning by
เอาแรชฟอร์ดก่อนแล้วกันก็ คือแรชฟอร์ด เองเนี่ย พอมีข่าว หลุดออกมา
go and training at the training ground on a Sunday when no one else is there.
เสร็จปุ๊บ คราว นี้
I want them to take this in the right spirit and become the very best players for Manchester United.
คนที่ ได้ลงแทน คือทาง ฝั่งของ การ์นาโชนะครับ ตอนแรกเนี่ยมีกระแสข่าวว่าการ์นาโชจะเล่นกับอามัด เขาคงไปบอกน้องเขาครับคุณผู้ชม และข่าวนี้มันก็หลุดมาก่อน 1 วัน หลังจากนั้นเป็นต้นมาครับเขาก็โดน drop หลังจากที่ปล่อยกระแสข่าวรั่ว นักข่าวไปถามเขาด้วยถามอโมริมด้วยนะครับว่าเรื่องนี้รู้สึกยังไงอโมริมบอกเลยครับเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่ถามว่าผมจะแก้อะไรได้ไหมคงยากมาก เกือบจะเป็นไปไม่
Against Spurs away.
ได้ที่จะแก้ได้เ พราะนักฟุตบอลชอบไปคุยกับเอ
How much energy are you going to take today into that game?
เย่นชอบไปคุยกับ ครอบครัว
It's so much better to prepare the game, but we need to maintain the level of the focus,
แล้ว ก็ สตาฟโค้ชใน สนามเนี่ยมันก็เยอะไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย
feeling that
คงจะแก้ ข่าวหลุดได้ยาก
this win is important, but
นั่นก็เป็นเหตุผลที่มาของการหลุดของการ์นาโช
it's in the past and we have to continue.
ครับซึ่งแม้ว่าสโมสรจะปฏิเสธว่าไม่จริง
We have a lot of players that maybe could not start
การ์นาโชไม่ได้โดน drop เพราะน้องชาย โรเบโตการ์นาโชมันหลายรอบมากนะฮะก็คือรู้อะไรก็ขึ้นทวิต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 
the next game, and we have to be ready for a tough game
ตลอดนะครับหลังจากนั้นเสร็จพี่ไป เตือนก็ไปนั่งกดลบกดลบกดลบซึ่ง
with a team that is really strong,
มีอดีตไม่
that press a lot, and we have to run away.
น่าต่ำกว่า 3 ครั้ง แล้วนะครับซึ่งครั้งนี้ก็บอกได้เลยครับว่าซวยเพราะน้องชายแล้วก็ซวยเพราะปากตัวเอง จริงๆพวกนี้มันเป็นความลับครับถึงแม้จะกลับบ้านเนี่ยเราควรคุยเรื่องอื่นกับครอบครัว
Manchester
เมียบางทีไม่สนใจพูดไปเถอะโอ้วันนี้ ผู้จัดการทีมวางแผนไม่ได้เรื่องเลยผู้หญิงอะ ทำกับข้าวให้ลูกอยู่แต่ถ้าหากว่ามันมีคน ที่ชอบฟุตบอลอยู่อย่างน้องชายการ์นาโชอย่างเงี้ยพอมันรู้เสร็จปุ๊บมันก็รีบโพสต์แล้วนะครับผู้จัดการทีมก็บอกอ้าวมีเกลือเป็นหนอนเนี่ยแบบนี้ก็ต้อง drop ให้เข็ดนะครับซึ่งเหตุการณ์แบบนี้ครับ มันเคย leak หรือว่ามันเคยหลุดรั่วมาแล้วครับสมัยมูรินโญ่บอกในห้องแต่งตัวมันแปลกๆครับคือพูดอะไรไปแล้วทำไมเหมือนข่าวมันหลุดออกไปก่อนนะครับเขาพยายามหาแต่มันหาไม่เจอเขาเลยโทษป็อกบานะครับแล้วก็มีสมัยเดวิดมอยครับฟิลิปเนวิลในวันที่เจอกับ เวสต์แฮมครับ 2013 เดือนธันวาคมเคยมีกระแสหลุดออกไปแบบนี้แล้วเป็นเรื่องจริงนะครับซึ่งในห้องแต่งตัวมันก็เริ่มมีปัญหาอาโมริมก็เลยเชือดไก่ให้ลิงดูครับคือ drop แม่งทั้งคู่เลยนะครับว่าเป็นสิ่งที่ ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับก็มีแต่คนชมเขานะครับแล้วก็ ทางฝั่งของเดวิดเบคแฮมก็บอกว่าเนี่ย แมนยูไนเต็ดกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็บอก คือตัวเขาเองเนี่ย ก็เห็นอยู่ว่านักเตะเอง เหมือนกับไม่ได้มีความอยากจะใส่เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสื้อตัวนี้เหมาะสมกับคนที่ทุ่มเทเท่านั้นแม้กระทั่งกลับมาที่แกรี่เนวิลผมหาเจอแล้วเขาบอกว่าคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ นักเตะมันไม่
United's best attacking players.
เอาก็เห็นอยู่ว่าทั้งการ์นาโชแล้วก็
Yeah, But
ทางฝั่งของแรชฟอร์ดเนี่ยไม่เคย chase back ไม่
the very best that Manchester United have at this moment in time, Marcus has scored 30 goals, Garnacho's come onto the scene
เคยวิ่งไล่บอลเลย ก็คงไปทำให้ อาโมริมเห็นใน สนามซ้อมแล้วเขาก็ไม่เอาไว้นะครับ
and ripped it up for a couple of years.
เป็นสิ่งที่เหมาะสมมากๆผมไม่สนใจว่าคุณจะเป็นแลนกิก
He's a real potential star.
ส์คุณจะเป็นเบคแฮมคุณจะ
If those two players as the stars
เป็นแคนเชลสกี้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลงไปเล่นในสนามเนี่ยคือฟูลแบ็กอะครับเขาชอบให้ปีกวิ่งไล่บอลด้วยไม่งั้นเขาก็เล่นเกมรับคนเดียวตายนะครับเขาเลยบอกว่าอาโมริมคงเห็นตรงนี้แล้วก็สั่ง drop ทั้งการ์นาโชแล้วก็แรชฟอร์ดทันทีซึ่งเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากนะครับแต่เนวิลบอกว่าไม่ต้องไปตัดชื่ออะไรออกจากทีมขนาดนั้นนะครับก็หวังให้เด็กมันคิดได้แล้วก็กลับมาให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะก็ cheer up ตรงนี้นะครับถือเป็นกฎเหล็กที่มีแต่คนชมนะครับส่วนทางฝั่งของคายวอลเกอร์ครับโอ้โหโดนด่าเละเลยครับช็อต เอาหัวไปโหม่งกับ ลาสมุสฮอยลุนนะครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อเนอะคือมันเป็นการกระทำของกัปตันทีมอ่ะ คือพวกเนี้ยกัปตันมันต้องมีสปิริตและมีคลาสนิดนึงไอ้นี่คือบ่งบอกความจนตรอกถ้าเราพูดกันตามตรงนะครับคือไม่น่าเชื่อแมนซิตี้จะเล่น trick นี้มันไม่ใช่การ เอาขาไปเกี่ยวเพื่อเอาจุดโทษนะครับอันนี้มันยังอยู่ในเกมนะแต่ครับหัวมันยังจนๆอยู่แล้วมันล้มลงไปเนี่ยมันรอยคีนบอก what the มึงบ้าหรือเปล่าคือมึงภาษา ไทย
You heard these noises coming
หยาบๆนะทุเรศอ่ะ
he might think about you.
รอยคีนบอกทุเรศชิบเป๋งเลยโอ้โหมันดิ้น
Right. So
อย่างกับโดนเอา อะไร
he might come along and say tactically, I'm leaving there, or you might be carrying a knock, but they
ฟาด แต่ฮอยลุนมันคือถ้าเอาหัวไปนิดนึงเนี่ยมัน
these noises
ยังไม่น่า
carry whatever the training ground, that's fine.
เกลียดอ่ะมันยังล้มได้อะไอ้นี่คือ
Obviously, they have to keep
มันไม่มีอะไรเลยโหจะ
on top of their fitness, but to get these messages to people listening, and he knows what he's doing, this manager.
จนตรอกถึงขนาดต้อง เอาเป็น 10 คนเหรอแล้วฮอยลุนก็โพสต์ว่าแบบเอาออสการ์ไป
Smart,
เลยไหมนะ
And he has got a bit of power now because they've won the game,
คายวอลเกอร์ออกมาบอก unacceptable ผมรับไม่
and he can get these messages out to the players, but I'm the manager,
ได้ช่วงนี้มารับอะไรก็ไม่ได้สม หน้ามัน
and I make these decisions.
นะครับไอ้แบร์นาโดซินวา อีกตัวโทษ
Players sitting at
ทีนะคลิปนี้ไม่ เหมาะสำหรับแฟนแมนซิตี้ไม่มีความเป็นกลางครับผมไม่ชอบมันสองคน
they must be sitting there going, bastard, that's the
<laughs> พูดตรงๆนะ
thing saying about me,
ครับอ่ะ
about my attitude, the way I
สุดท้ายเรามาดูคะแนนความสามารถกันบ้าง นะครับไปที่ Sky Sport บ้างครับวันนี้นะ Sky Sport ให้ 7 คะแนนให้ทั้งทีมเลยครับ
Of course he's at to make
มีบรูโน่ได้ 8 แล้ว
He's
อามัดได้ 9 เลยนะครับส่วน go.com ให้โอนาน่า 5 ครับบอกวันนี้ออกบอลลนลานมาก
Results haven't been great,
นะครับ ก็อย่างที่บอกกลัวพลาดนะครับมาซาอุย 5 เอาโดกูไม่อยู่แถมเติมเกมรุกไม่ได้แล้วก็ให้
the big game.
ทางฝั่งของฮอยลุน 5 อีกบอกน่าจะจ่ายคืนหลังนะครับส่วนแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวพ่อผี ให้ โอ้คะแนนความสามารถน้อยเยอะนะแล้วก็มี ทางฝั่งแม็กควายได้ 8 คะแนน บอกว่าเก็บฮาแลนด์ได้อยู่หมัดลิซันโดได้ 7เมื่อคืนลิซันโดกลับมาเล่นดีนะฮะวันที่ผมไปดูทิปสันฝันนั้นเล่นไม่ดีนะครับดาโลให้ 4 เลยครับบอกว่าลูกประกบกวาดิโอนี่แย่มากแล้วก็โดนแบร์นาโดยิงไปอีกรอบหนึ่งอามัดได้ 9 เลยครับโหซึ่ง ปกติแล้ว ลักเฮิร์ตนี่ให้คะแนน 9 คะแนนน้อยมากนี่ให้อามัดบอก ตอนแรกก่อนทำประตูได้ก่อนเรียกจุดโทษก็หม่งไปให้โกเซฟไปรอบนึงแล้วนะก็ถือเป็นเกมยอดเยี่ยมของอามัดดิยาโร่จริงๆนะครับแต่ว่าบรูโน่กับทางฝั่งอโมริมก็ดึงบอกเฮ้ยอย่าไปชมเด็กมันเยอะ เราให้ดีใจ10 นาที หลังจากนี้ก็ต้องคิดถึงนัดหน้าแล้วก็ต้องทำแบบนี้ต้องขยันเหมือนเดิมอย่าไป spoil เด็กมันไม่นั้นเราก็จะเจอแบบเดิมชี้ใครอะ แลนเนี่ยนะ325,000ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมคิดเห็นอะไรคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับทุกคน ยินดี เพราะเราก็เห็นอยู่2คนนี้ผมถึงบอกงานเด็กท้องถิ่นน่ะมันเสียเพราะแฟนบอลที่ร้องเพลงเชียร์ไม่รู้เรื่องรู้ราวเยอะมากแล้วเด็กมันก็โดน spoil แบบนี้นะครับดีมากๆเลยก็เดี๋ยวนัดหน้ามันวิ่งเป็นลิงเลยคุณผู้ชมดูแล้วไม่วิ่งวันนี้ก็ขายมันเท่านั้นเองจบไป มีแต่คนเขาอยากจะเข้ามาสโมสรเราต้องสร้างวัฒนธรรมแบบนั้นนะไม่ใช่ว่าแบบใครก็มาเล่นทีมเราได้ถูกปะคุณดูลิเวอร์พูลดิ ลิเวอร์พูลตอนเจอฟูลแลมอ่ะ10ตัวคุณผู้ชมแต่วิ่งกดฟูลแลมที่มี11คนนะไม่สปิริตมันขาเท่ากันแอนฟิลด์โอลด์แทรฟฟอร์ดความใหญ่ของสนามเท่ากันไม่ใช่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดแม่งใหญ่กว่าซะหน่อยถูกไหมครับโหมันวิ่งสปิริตมันดีมากหลุยส์ดีอาร์สบอสไลน์แม่งจะเอา 2-1 อ่ะซาร่าไอตอนที่โดน <coughs> ขึ้นนำเพราะเขาจะเอาประตูขึ้นนำทั้งที่ตัวผู้เล่นเขาน้อยกว่าแต่ยังเขาตีเสมอได้อ่ะคือแพ้ยากมากอ่ะเราต้องทำแบบนั้นไม่พร้อมออกไปเลยมีคนอยากมาใส่เสื้อ สีแดง กางเกงขาวถุงเท้าดำเยอะแยะถูกไหมครับอ่ะส่งข้อความมาเลยวันนี้ วิจารณ์กันยาวๆนะครับใส่ความคิดเห็นของผมลงไปนิดนึงด้วยนะครับเพราะผมอาจจะวิจารณ์แมนซิตี้เยอะไปนิดนึงนะครับประมาณนี้ครับช่วงสุดท้ายครับวันนี้เราปล่อยของสะสมครับปีละครั้งก็คือเสื้อสเวตเตอร์กันหนาวของแมนยูไนเต็ดครับส่งตรงมาจากโอลด์แทรฟฟอร์ดปีที่แล้วเคยปล่อยไปแล้วนะครับเขาทำปีละครั้งนะครับตอนนี้อากาศค่อนข้างเย็นเมืองไทยนี่ก็ถือว่าโอ้โหภาคเหนือนี่หนาวเลยนะฮะเลยน่านแม่ฮ่องสอนสกลนครนี่คือเย็นจัดเลยนะเช้าๆนี่บางที เลขตัวเดียวแล้วนะครับหลักๆเลย 12-15 องศาเอาเสื้อไปใส่ได้เลยนะครับคนไทยนะฮะแต่ว่าถ้าหากว่าจะออกไปนอกประเทศนะครับตัวนี้อยู่ ได้ประมาณ 20-15 องศาเนี่ยใส่ สบายไปญี่ปุ่นไปฮ่องกงเดี๋ยวผมจะไปฮ่องกงวันศุกร์นี้นะฮะก็ 16 องศาใส่ได้เลยแต่ถ้าเลขตัวเดียวควรจะมีแจ็คเก็ตนะครับเพราะฉะนั้นมาเอาเสื้อตัวนี้ไปได้เลยแล้วมีล็อตเดียวนะครับเพราะว่าอีก9วันวันคริสต์มาสแล้วมันจะไม่ทันนะครับเป็นโลโก้หน้าโอลด์แทรฟฟอร์ดของ3ตำนานและเป็นต้นคริสต์มาสพร้อมกับให้ใส่หมวกคริสต์มาสมีหิมะตกนะครับเสื้อหน้าหนาวกันหนาวของอังกฤษจริงๆแพงมากนะตัวนี้เกือบ 4,000 มาก่อนนะครับ ปีนี้ผม ใช้โค้ดลดราคาจากปีที่แล้วเหลือ 2,999 บาทเป็นไซส์ยุโรปมี S M L XL และก็ 2XL นะครับไลน์เข้ามาได้เลยครับมีล็อตเดียวนะครับแล้วเดี๋ยวก็มาเอากันปีหน้าแล้วกันเพราะเทศกาลมีปีละครั้งประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้บ๊ายบาย สมน้ำหน้า โดน drop ทั้งคู่วิวากนาเชล บ๊ายบายครับ